ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ผู้รับการประเมิน นางสาวนิรชรา ถาเหงา โรงเรียนบ้านหนองหมาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ประวัติส่วนตัวผู้รับการประเมิน เกิดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2529 ปัจจุบันอายุ 35 ปี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 641/280 ซอยประปา 1 ตำบลในเมือง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จบระดับชั้นปริญญาตรี ศิลปศาสตรบัณฑิต รัฐประศาสนศาสตร์ สาขาบริหารรัฐกิจ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จบระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขานวัตกรรมหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย การแสดงออกทางอารมณ์ การสื่อสาร ข้าพเจ้ามีการสื่อสารได้เหมาะสม ทั้งกับผู้เรียน ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมงาน ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ไม่เผยแพร่ข้อความหรือสนับสนุนบุคคลที่แสดงถึงเจตคติเชิงลบกับประเทศชาติ ไม่ทำให้ประเทศชาติเสื่อมเสียชื่อเสียง ข้าพเจ้าสนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขด้วยความบริสุทธิ์ใจ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นราชการครู อุทิศเวลาของตนเองให้แก่ทางราชการ ไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่โดยไม่มีเหตุอันควร แสดงกิริยาท่าทางสุภาพเรียบร้อย รักษาความสามัคคีระหว่างราชการ ข้าพเจ้ารักษาชื่อเสียงของตนเอง และรักษาเกียรติของตำแหน่งหน้าที่ราชการของตนมิให้เสื่อมเสีย ด้านคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้ายึดมั่นและศรัทธาพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา เข้าร่วมในกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ การทำบุญตักบาตรอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ากระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม มีจิตบริการและจิตอาสา ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับศิษย์ การทำงาน มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ โดยทำความดีด้วยจิตบริสุทธิ์ ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการเข้าร่วมอบรมและพัฒนาให้มีบุคลิกภาพที่เหมาะสมกับการเป็นครูอยู่เสมอ มีการอบรมพัฒนาวิชาชีพในด้านต่างๆ เพื่อให้ทันกับสังคมในปัจจุบัน ข้าพเจ้ามีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลงทางวิทยาการเศรษฐกิจสังคมของประเทศไทย และนานาชาติในปัจจุบัน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ ข้าพเจ้าให้ความรัก ความเมตตา ความเอาใจใส่ คอยช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนทุกคนมีความเสมอภาคกันทางการศึกษา ข้าพเจ้าสอนนักเรียนด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทในทุกๆ ครั้งที่เข้าสอน ให้บริการด้วยความเต็มใจ และให้ความรู้อย่างเสมอภาคกัน ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียนในด้านกิริยามารยาท การไหว้ผู้ใหญ่ การใช้คำสุภาพ รวมถึงการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างดี ข้าพเจ้าตระหนักคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน และสอดแทรกในการสอนนักเรียน ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวบ่งชี้ตามหลักสูตรแกนกลางการจัดการศึกษาพื้นฐาน พ.ศ. 2551 และหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษาเพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และครอบคลุมทุกหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำเอกสารประกอบหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2564 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2560 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำด้วยวิธีการที่หลากหลาย วัดและประเมินผลตามสภาพจริง และทดสอบในแบบต่างๆ อย่างสมดุล คุณภาพผู้เรียน 1. ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ข้าพเจ้าสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม รายวิชาหน้าที่พลเมือง รายวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งผู้เรียนทุกคนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 70% ขึ้นไป ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน มีแรงจูงใจ เพิ่มการเรียนรู้มากขึ้น การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูมีความเอื้ออาทรต่อนักเรียน การดำเนินการตามระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการศึกษาและสำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียน และได้มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% ช่วยเหลือนักเรียนตามสภาพจริง ข้าพเจ้าอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม โดยข้าพเจ้ามีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในทุกชั่วโมงเรียน ข้าพเจ้ามีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรม ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานวิชาการ งานงบประมาณ และงานทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าเลือกใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสมตามบริบทการเรียนการสอนของนักเรียนแต่ละชั้นเรียน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชม VTR การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยของนางสาวนิรชรา ถาเหงา ขอขอบพระคุณค่ะ